มันคือใบหอด ใบใหญ่
คือบ่เอากล้วย เต็มขวดพอดีบ่ คือไหลซ่าแต่มันเหนียวบ่
ปานวุ้นปานเข้าปาก
คือบ่ตองเอา อั่น ไขมันออกก่อน อันที่เป็นตอนขาวขาว
อืม ไหนมันจะ ใส่หัว
มันสีเหลือง
ขั้นก็เลยโดนไปมันก็นอนตะโกนก็ใส่
อันนี้ผึ้งอ่อนบ่ มันไต่
อืม
มันบ่ตอดแม่นบ่ อยู่ใส่เตียงแล้วนี่ เอามือปัดออกก่อนอยู่ปาก เต็มขวดแล้ว เอ้า คือสีเหลืองงามแท้ ปิดฝา อิหยัง
มันหลายมันล้นโพดมันสิบ่เหี่ยติ
บ่ดอก บ่ได้ตั้งนอนแหม
อร่อยอร่อย
เหมือนน้ำสับปะรดเลยมันสีเหลืองเหลือง แต่ว่ามันเป็นน้ำผึ้งจากกอไผ่ อืม เก็บไว้กินนานนาน